รอบเดียวยี่สิบเจ็ดบาทนะฮะขาดทุนไปสามบาทเอาละ free game bet สามสิบเข้าหรือเปล่าก็ดู แล้วจังหวะนี้ยังไงอู้หูสวยเลยเย็ดเค โอ้เจ๋ง อย่างนั้นแหละนะก็ดู โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีชาว YouTube กันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะทองอัญมณีนั่นเองนะครับผมก็ดูนะฮะก็ ดูนะครับผมทุนหนึ่งร้อยวันนี้ของเรานะฮะจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปลุยกันเลยนะครับผมดูนะฮะ มาเปิดแรกยังเงียบอยู่นะครับผมก็ชิวๆไปก่อนละกันนะฮะ สำหรับใครนะครับผมนะครับผมนะฮะไม่ใช่นะครับผม <laughs> สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคนดูนะฮะ โอ้โห scatter สองตัว อุ้ยเอาดีท่านผู้ชมคูณหกสิบกับคูณสามสิบ เอาแล้วครับผมมาคูณหกสิบมาก่อนเลยนะครับผมดู ไม่ใช่ คูณสามสิบไหลต่อหรือเปล่าดู โอ้โหได้แค่คูณหก หกสิบกับคูณสองนะฮะก็ดูเป็นหกสิบสองนะฮะ สวยๆกันเลยเนี่ยครับผมเท่าไหร่นะ ห้าร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับผมมาโคตรไว งานไวอีกแล้วนะครับผมมาดู bet สิบเลยแล้วกัน ยังไง scatter โอ้ย scatter ยังไงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม แล้วยังไงนะก็ดูนะครับโอ้โห มาเรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ก็ดู มาแล้วนะครับผมมาดูเดี๋ยวเราไปลุ้น free game กันเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชมเนี่ย มาเปิดแรกยังไง จะเค็มหรือเปล่านะ เอาแล้วยังไงคนดู โบบากันไปนี่ครับผม บึ้มสวยมาสวยๆครับผม แต่ว่า free game ยังจ่ายน้อยอยู่เลย หกสิบบาทอยู่เลย โอ้โหเย็ดเค โอ้โหมาได้ลุ้นอยู่คนดู สวยอย่างนั้นอะไรกันดู เอาละนะครับผมคูณเท่าไหร่คูณสิบหกบึ้มโอ้โห ร้อยหกสิบ มาปิดท้ายคอยสวยหน่อยเร็ว เอ้ยไม่ใช่ปิดท้ายดิปิดท้ายนี่รอบนี้ของจริง <laughs> รั่วอะไรก่อนคุณดู โอ้โห สองร้อยสิบห้าบาทนะครับผม มีแปดร้อยเป็นสามสิบดู ลองเชิงดูคุณดู โอ้โห รอบเดียวยี่สิบเจ็ดบาทนะฮะขาดทุนไปสามบาทเอาละฟรีเกม bet สามสิบเข้าหรือเปล่าคุณดู แล้วจังหวะนี้ยังไงอู้หูสวยเลยเย็ดเค โอ้เจ๋ง อย่างนั้นแหละนะก็ดู มาแล้วนะครับผมคนดู และแล้วจังหวะนี้ยังไงคุณดูสวยโอ้โห โบบาไปแล้วนะครับผมคนดู เข้าทางเลยนะฮะหกร้อยสามสิบเจ็ดบาทโอเจ๋งนะครับผมคนดู โอ้ยรัวจัด มาจัดเลยคนดูอุ้ยคูณสามสิบหกแล้วด้วย อีกเจ็ดร้อยสองบาทนะครับผมมาดูรัวๆเลยนะฮะสำหรับโบนัสเกม อือหือก็มาดีครับผม อือหือ ก็มาดีครับผมท่านผู้ชม โอเคครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับฟรีเกมนะฮะก็ได้มา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทเลยนะฮะสิบฟรี ก็คุ้มแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ทุนแค่หนึ่งร้อยใครที่ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เลยแล้วกันนะครับผมต้องขอตัวลาไปตอนนี้เลยคนดูสวัสดี ครับ